ก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวนะ เป็นมอโต แอล อี ดี จาก ยู ทู เอ็ม อ่า Touring นะครับ จาก Shopee ในแอปส้ม เดี๋ยวมาติดนะครับ Lambretta x สามร้อย นะครับ ภายในกล่องนะ ข้างหน้าเขียนว่าเป็น แอล อี ดี นะครับ High Performance Spotlight Series นะครับ ตัวนี้รุ่นนะ เจ อาร์ วาย หนึ่งหก นะครับ เป็นมีไฟ Daylight สีส้มนะ ภายในกล่องเขานะ คู่มือเขาจะอยู่ด้านหลัง ด้านหลังกล่อง ตัวนี้มีไฟ มีไฟ เอ ซี ซี สำหรับต่อเป็นไฟหรี่ แล้วก็มีสายสองสาย เป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แอล อี ดี จะกระพริบ กระพริบตามข้างที่เรา ที่เรานั่น ส่วนของเนี่ยผมแกะ แกะไปออกไปติดแล้ว ตัวนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะ นี่ ตัวสีขาวเนี่ย เวลาเปิดเป็นไฟ เอ ซี ซี คือไฟหรี่นะ มันจะเป็นสีส้ม ตัวเลนนะ เป็นเลนสองชั้นเลย ไฟต่ำสีขาว ไฟสูงสีเหลืองนะ มี มีตัวนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ เป็น เป็นกาดกันเท่ๆเหมือนกัน คือตัวนี้ให้ครบหมดเลยนะ เป็นสาย ข้างในนี้เป็นสายที่จะมี ที่จะมีดีเลย์นะ มีสวิตช์ มีทุกอย่างนะ อันเนี้ย แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดติดตั้งก็คือ เป็น อ่า เป็นขายึดสปอตไลท์นะ สายเขาให้มานะ นี่ นี่มีนี้ด้วย มีสวิตช์นะ เป็น อันนี้ก็คือเป็นไฟหรี่ เป็นไฟหรี่ เปิดไฟ ไฟต่ำ แล้วก็ไฟสูง ส่วนอันนี้มีการมีแฟลชกับพริบแฟลชนะฮะ เป็นไฟฉุกเฉินจอดอยู่กับที่นะครับ ส่วนในกล่องเนี้ยผมเอาออกไปหมดแล้ว ในกล่องเนี่ยเขาจะมีตัว ตัวนี้อยู่สองตัวนะครับ แต่นี้ผมแปลงมาแล้วตัด ตัดอันนี้ออกจริงขามันจะมีขายาว เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วผมก็หลบ ทำหลบ คือเราจะใช้ตัวนี้ติดกับตรงขาตรงนี้นะ ของ Lambretta โดยการสั่งซื้อตัวนี้เพิ่ม ชุดตัวนี้นะครับ ของขนาดความกว้าง สิบเจ็ด สิบเจ็ด มิลนะ เราจะใช้แค่ตัว ตัวที่มีรู แล้วเราก็จะมาคว้าน คว้านรูให้ใหญ่ และใช้กับตัวนี้คู่กัน กบด้านนี้ เนี่ย หนีบ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เราต้องการคือ ฉาก อันนี้ผมมันมีเป็นฉากสองนิ้วครึ่งนะ ใน Shopee มีขายนะครับเป็นฉาก ฉากของงานเฟอร์นิเจอร์นะครับ ฉากสามนิ้ว กว้างหนึ่งนิ้ว หนาสามมิลนะครับ ตัวละสิบเจ็ดบาท คือมันซื้อสองอัน ตัวนี้ถ้าเกิดซื้อจากจีนนะ ชุดนี้ซื้อจากจีนเนี่ยชุดละยี่สิบกว่าบาท ถ้าจากไทยก็ห้าสิบห้าบาทนะ นี่ผมด่วนจากไทยมา นี่ดีการติดตั้งนะ นี่ นี่แปรงที่ผม นี่ตัวนี้ตัว แต่ตัวนี้ตัวบางสิบสองมิล ขาอลูมิเนียม กับขาพลาสติกที่เขาแถมมาให้ตัวยาว เอามาตัด แล้วก็หลบเว้า เนี่ยเว้าหลบ เว้าหลบยาง นี่ฉากก็มาอยู่ตรงนี้ นี่ฉาก ฉากตีฉากไปสองนิ้วครึ่งให้ดีเป็นสามนิ้ว เขามีเจาะรูมาให้นะ ถ้าเกิดที่สั่งใน Shopee เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะ มีเจาะรูให้ คือพร้อมมามาแปลงอะพ่นสีก็ได้เลย แล้วก็ดู ตำแหน่งนี้นะ ฉากลงมาตรงๆนะ ตรงขนานกับตั้งฉากกับพื้นโลก คือพอดีเลยนะ แบบประมาณสองสามมิลอะ ด้านหลังก็ อืม ประมาณนี้ ส่วนการติดตั้งไฟ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเพราะว่ารื้อรื้อเยอะเลยละรื้อ ที่ต้องรื้อออกคือแผ่นล่าง ตรงกลาง ฝาหลัง ครอบข้างบนนี้ ครอบบนเลยแล้วก็จะแทงร้อยสายลงมานี้ อาจจะ ตัวนี้ด้วย คือแทบรื้อแทบหมดอะ ตัวนี้ ติดขาสำหรับคนที่ไม่ต้องติดสำหรับคนที่ไม่ ไม่ติดไอ้แหลกหน้าแหลกหน้าผม ผมยังไม่ไม่ถึงขนาดจำเป็นต้องใช้นะ ตอนนี้ผมยังไม่ใช้ แต่ติดตัวนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะ เลนส์สองชั้น ก็ ตัวนี้ราคา ทั้งชุดเนี่ยนะ ราคา ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Shopee นะ พันไม่ถึงพันร้อยอะ ตัวนี้ โมโต แอล อี ดี จากร้าน ยู ทู เอ็ม Touring มีทุกอย่างนะ สปอตไลท์สองดวง มีสาย ถ้าเกิดเราไปซื้อแยกเนี่ย สายพร้อมรีเลย์เลยตัวนี้เป็นรีเลย์ชุดควบคุมนะ ก็ชุดนี้ก็อยู่ห้าร้อย สปอตไลท์ก็อยู่สามร้อย คือทุกอย่าง อันนี้มันมาครบ มาครบทุกอย่างเลยนะ แอล อี ดี นี่ อย่างสวยนะ Daylight เป็นสีส้ม ไฟต่ำสีสีขาว ไฟสูงสีเหลือง ตามสไตล์ touring ของรถใหญ่ๆเขานะ ไงก็เดี๋ยวติดติดตั้งเสร็จแล้วก็ นี่ตำแหน่ง ถ้าสองข้างเดี๋ยวจะมาดูอีกทีนึง ก็จะมาดูลักษณะการประกอบนะครับ เนี่ยด้านนี้ จะเป็นตัวที่แถมพลาสติกนี่จะเป็นตัวที่แถมกลับมากับชุดกล่องตัวนี้ ส่วนขาอลูมิเนียมนี่เราสั่งมา ตัวนี้ เกียร์ปาดหลบหน่อยนะครับ ลักษณะการใส่ก็ประมาณนี้ ตัวด้านนี้น็อต น็อตที่เขาให้มามันจะสั้นนิดนึง ตัวด้านนี้นะ เนี่ย เราผมก็จะเปลี่ยนโดยการเอา น็อตขาตัวนี้ นะครับ ที่มันสั้นที่มันยาวเนี่ยฝั่งนี้มันยาว เราย้ายจากตัวนี้มาใส่ มาใส่ยึดฉาก เพราะว่าถ้าเกิดใช้สั้นก็จะ มันจะไม่ถึง เนี่ย นะมันจะไม่โผล่ ยึดฉาก ด้านนี้เจาะรูหกมิล จากด้านบนนี้เจาะรูหกมิล อันนี้เจาะรูแปดมิล ลักษณะการติดตั้งก็จะประมาณนี้ เผื่อเพื่อนๆยังมองภาพไม่ออกนะ ถ้าติดได้แล้วก็จะประมาณฝั่งโน้น ตัวนี้ตอนติดก็ ทางในรถจักรยานนะ ตัดเป็นเส้น เส้นประมาณเนี้ย เส้นประมาณสิบเซนครับ ตัดเป็นเส้นรอง รองยางนี้สักหน่อยหนึ่ง